สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ครูต๋อยคนเดิมจำได้นะโดยเฉพาะนักเรียนมัธยมเรารู้จักกันดีอยู่แล้ววันนี้ครูจะมาสอนวรรณคดีเรื่องเห็นแก่ลูกม.3 ทุกโรงเรียนต้องเรียนแน่นอนเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเรียนเหมือนกันเนาะเอาละเราเริ่มเลยเวลามีน้อยนะคะประวัติความเป็นมาผู้แต่งคือรัชกาลที่6โดยใช้พระนามแฝงหรือนามปากกานั่นเองนะนามแฝงคือนามปากกาว่าพระขันเพชร พระขันแปลว่าอะไรลูกแปลว่าดาบลืมยังคะแปลว่าดาบนามแฝงพระขันเพชรคำประพันธ์อันนี้สำคัญเพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครพูดคำประพันธ์ลักษณะคำประพันธ์ของละครพูดนั้นเป็นร้อยแก้วร้อยแก้วไม่ใช่ร้อยกลองต่างกันใช่ไหมเพราะนั้นนักเรียนร้อยกลองก็จะเป็นพวกโคลงฉัน กาบกลอน4กลอน5กลอน6กลอน7กลอน8นั่นแหละนะต่างกันร้อยแก้วก็คือที่เราพูดออกมาธรรมดานี่เองนะคะทีนี้ความดีเด่นของบทร้อยแก้ว ละครพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครพูดเรื่องแรกของไทย นะเราได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกนะตะวันตกเข้ามาทั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5นะเข้ามาปุ๊บรัชกาลที่6เห็นโอ้ยดีไว้น่าใช้นะรัชกาลที่6ก็เลยจับมาแต่งเรื่องซะเลยเสร็จแล้วเล่นเป็นจริงเป็นจังนะคะในรัชกาลที่6นั้นเล่นเป็นละครพูดเป็นจริงเป็นจังเลยนะเพราะนั้นเรื่องที่แต่งแค่เล่นเป็นจริงเป็นจังนั้นก็คือเรื่องเห็นแก่ลูก ทีนี้มาดูต่อลักษณะของ ละครพูดนั้นเป็นอย่างไร 1. เขียนมาเพื่อแสดงนะคะจุดประสงค์สำคัญเลยเพราะว่ารัชกาลที่6ต้องการแสดงละครพูดเรื่องนี้แต่งมาเพื่อแสดงนะคะ ในเมื่อมีการแสดงมันก็ต้องมีการสนทนาก็คือการพูดโต้ตอบกันสนทนาโต้ตอบกันก็ต้องมีฉากเหมือนเราดูละครทีวีในทุกวันนี้นะคะมีฉากก็เช่นฉากห้องรับแขกก็จะบรรยายไว้ว่าผ้าม่านนี้นะสีนี้สีนั้นมีคนเปิดประตูเดินเข้ามานั่นคือลักษณะบรรยายฉาก ต่อมาเมื่อมีฉากมันก็ต้องมีท่าทางของนักแสดงเขาก็จะบรรยายไว้เช่นน่ะพญาภักดีรูปร่างสูงนะ ผม สั้นหูใหญ่หรือลักษณะแบบนี้ในหน้ายิ้มแย้มเข้ามาเดินเข้ามาลักษณะของท่าทางของนักแสดงนั่นเองสุดท้าย ในเรื่องนี้ความยาว เราเรียกว่าองค์ ออ่างงองูกอไก่การันนะคะองค์อันนี้แปลว่าตอน นะไม่ได้แปลว่าลักษณะนามเรียกพระพุทธรูปหรือเรียกพระนั่นเองไม่ใช่นะคะองค์ตัวนี้กอไก่การันแปลว่าตอน เพราะฉะนั้น ลักษณะของละครพูดจะมีอยู่5ลักษณะนะคะครูสรุปให้ง่ายๆนำมาทำไมนำมาแสดงโต้ตอบกันมีการกำหนดฉากมีลักษณะของนักแสดงและความยาวแค่เพียง1องค์1องค์นั่นก็คือตอนเดียว มีตอนเดียวนะคะมีความยาวอยู่แค่ตอนเดียวทีนี้มาดู ตัวละครในเรื่องนี้มีตัวละครอยู่แค่4ตัว 1. พญาภักดีนฤนาถอันนี้เป็นพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงของใครพ่อเลี้ยงของแม่ละออนะคะพ่อเลี้ยงของแม่ละออ 2. นายล้ำเป็นพ่อแท้ๆของแม่ละออและสุดท้ายไอ้คำบ่าว ของพญาภักดี ในเรื่องนี้มีอยู่แค่นี้ตัวละครเอาละท่านี้มาดูเรื่องย่อนะคะครูย่อจริงๆ จาก 4-5 หน้ากระดาษ เหลือ4บรรทัด เราย่อจริงๆเวลาเราน้อยเพราะนั้นเราย่อจริงๆเอามาดูเนื้อเรื่องย่อนะคะ ของ เห็นแก่ลูก นายล้ำติดคุกเมียนายล้ำฝากลูกไว้กับพญาภักดีนายล้ำเป็นใครนายล้ำนะคะเป็นเหมือนข้าราชการในสมัยนี้ เป็นเหมือนข้าราชการในสมัยนี้นายล้ำเนี่ยประพฤติตนก็คือ เกเรกินเหล้านะคะติดผู้หญิงเกเรและสุดท้ายนายล้ำติดคุกเพราะคอร์รัปชันนะคะเมื่อนายล้ำไปติดคุกเมียนายล้ำทำยังไงล่ะเลี้ยงลูกไม่ได้แน่นอนนะผู้หญิงสมัยก่อน ก็อยู่ที่ว่าสามีเป็นคนเลี้ยงดูก็เลี้ยงไม่ได้ก็นำลูกสาวไปไว้กับพญาภักดีนะคะพญาภักดีนะคะพญาภักดีนฤนาถนั่นเองพญาภักดีก็รับเลี้ยงนะคะแม่ละออไว้ เมื่อแม่ละอออายุประมาณ18ปีนะ ก็ได้เวลาแต่งงาน ซึ่งก็ได้ผู้ชายที่เป็นข้าราชการเป็นคนดี มาแต่งงานด้วย นายล้ำเมื่อออกจากคุกมาก็รู้ว่าลูกเนี่ยจะแต่งงาน ก็เลยคิดว่า จะมาพึ่งใบบุญลูกสาวโดยนายล้ำจะมาแสดงตัวเป็นพ่อนะคะการพึ่งใบบุญก็คืออยากจะมาขอตังค์ลูกมาอยู่ด้วยให้ลูกเลี้ยงดูนั่นเอง แต่นายล้ำไม่คิดเลยว่า ระหว่างที่ตัวติดคุกนั้นนายล้ำไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูใครนะคะเพราะนายล้ำเนี่ยทำตัวแบบไม่ดีมาตลอด สามพอมาถึงบ้านปุ๊บตั้งใจจะมาหาลูกสิ่งที่นายล้ำมาถึงปุ๊บนายล้ำไปเจอพญาภักดีนะพญาภักดีก็รู้ว่านายล้ำอ่ะ กำลังจะมาหาลูกก็พูดเกลี้ยกล่อม น่าอย่าไปบอกลูกเลยนะ เราติดคุกมาก่อนลูกจะอับอาย นะเชื่อฉันเถอะอย่างนั้นอย่างนี้พญาภักดีพูดสารพัด แต่นายล้ำไม่เชื่อ นายล้ำบอกว่า ฉันต้องพบแม่ละออให้ได้นะ ฉันอยากจะคุยกับลูกฉัน นะเสร็จแล้วเมื่อนายล้ำไปพบแม่ละออ แต่แม่ละออไม่รู้ว่านายล้ำคือพ่อ เพราะว่าแม่ละออเนี่ย นะคะ แม่ละออไม่เคยพบกับนายล้ำเลย แม่ละออรู้จักแต่พญาภักดีนั่นเอง ท่านี้ดังนั้นเมื่อนายล้ำไปพบแม่ละออ นายล้ำก็เลยถามแม่ละออว่า แม่ละออพ่อของแม่ละออนั้นเป็นอย่างไร นะคะพ่อของแม่ละออนั้นเป็นอย่างไร แม่ละออตอบว่าพ่อของฉันดีที่สุด ไม่มีใครเทียบได้ดีที่สุดเลย นะคะพ่อของฉันเป็นคนดี รักครอบครัวเป็นคนดีนะคะท่านี้พอนายล้ำได้ยินเช่นนั้นนักเรียนคิดว่านายล้ำจะทำยังไงต่อไป คิดออกไหมคะ นายล้ำจะทำยังไงต่อไป นายล้ำก็เลยได้คิด ว่าภาพของพ่อแม่ละออเนี่ยเป็นคนดีที่สุด ในเมื่อในจิตใจลูกคิดว่าแม่ละออเนี่ย คิดถึงพ่อในลักษณะที่ดีแล้ว เราผู้เป็นพ่อเคยติดคุกถ้าไปบอกลูก ลูกคงเสียใจ นะจะทำให้ลูกเสียใจและเราเป็นคนที่ทุจริต คอร์รัปชัน นะคะแล้วลูกจะคิดยังไง นายล้ำก็เลยได้คิด ว่าเราอย่าบอกลูกเลย นะคะถ้าบอกลูกแล้วลูกจะเสียใจและทำให้ลูก เสียความรู้สึกที่ดีจากพ่อนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เห็นแก่ลูกนะคะเห็นแก่ลูก เพราะฉะนั้นเท่าที่ครูอธิบายมาเอาแบบสั้นๆเนาะอันนี้เป็น EP 1 ไว้เราเจอกัน EP 2 แต่ก่อนจบพร้อมทำแบบฝึกหัดหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดหนังสือเลยค่ะ นะคะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย แล้วทำหน้า 7 และหน้า 8 และเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะนักเรียน บ๊ายบาย